สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผม วันนี้ก็วันที่ 5 พฤษภานะครับ 2568 นะครับ วันนี้ก็ได้เริ่มปล่อยเงินสดอีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเลยนะครับ ปี 2025 นะครับ สีแดงใหม่นะสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีแดงนะ แนะนำเลยนะครับ สีแดงนี่สวยมากนะครับนี่ฮะ สีแดงนะ ก็จะเป็นสีแดงเงานะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์นะ ตัวนี้ก็จะเป็น ลายใหม่ปี 2025 นะครับ แล้วก็จะมีสีแดงด้านตรงนี้นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กดิสหน้าสตาร์ทมือนะครับ ข้างหน้าเขาสวยมากนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ระบบไฟนี่ไฟหน้านี่จะเป็น LED นะ ส่วนไฟเลี้ยวนี่จะเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวล้อแม็กลาย 5 ก้านสีดำด้านนะฮะ ขนาดยางหน้านี่ 70/90 นะ ขอบ 17 นิ้ว ก็เป็นระบบยางในอยู่นะครับ ตัวนี้ก็อุ่นเครื่องก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ ส่วนราคานะครับ อันนี้ก็คือราคา ล่าสุดเดือนพฤษภานะครับ เดือน แห่งการเปิดเทอมของเด็กนักเรียนนะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยฮะคุณพ่อก็ออกให้ลูกนะไว้ไปโรงเรียนนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะฮะ เงินสดตอนนี้ราคาอยู่ที่ 47,900 บาทนะครับ อันนี้คือราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับ 47,900 บาท พร้อมโอน พร้อมทะเบียน พร้อมพรบนะครับ เนี่ย สีแดงนี่สวยนะครับ จะเป็นสีแดงสดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะฮะ เนี่ยคันนี้ก็ถือว่าใหม่มากนะฮะรถผลิตวันที่ 28 เมษายนนะ 2568 นะครับ วันนี้ก็วันที่ 5 พฤษภาขายได้แล้วนะครับ เนี่ยสีแดงก็จะเป็นสีแดงเงานะฮะ รถใหม่ก็เติมน้ำมันให้ทุกคันนะครับ คันละ 100 บาทนะครับ ครั้งแรกก็ 1,000 กิโลนะฮะ ดูสีขาวนะฮะ สีดำไม่ต้องนับสีขาวนะฮะ ครั้งแรก 1,000 กิโลนะฮะ นำรถมาตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ พอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตำแหน่งบอกเกียร์นะ 1 2 3 4 เนี่ย ตัวท็อปก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะครับ กุญแจนี่เป็นกุญแจแบบล็อก 2 ชั้น สายเร่งแบบ 2 สายนะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะครับ 30,000 กิโลเมตรนะ หัวฉีดรับประกันให้ 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะครับ ข้างหลังดำ ส่วนข้างหน้าดิสนะฮะ แต่ว่ายางหลังนี่ใหญ่มากนะครับ 80/90 ขอบ 17 นิ้วนะ เปิดเบาะตรงนี้นะครับ ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ 47,900 บาทนะครับ ราคานี้พร้อมโอน พร้อมทะเบียน พร้อมพรบนะครับ ส่วนเงินผ่อนนะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะอยู่ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะ ก็สามารถซื้อได้ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะ เงินผ่อนดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 350 บาทนะครับ ออกรถได้เลยนะครับ ค่างวดส่งยาวสุดได้ถึง 48 งวดนะครับ 1,780 บาทนะครับ 48 งวดนะครับ บัตรใบเดียวนะครับ ออกได้เลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ อันนี้สตาร์ทติดแล้วนะครับ เนี่ยเครื่องเงียบมากนะเครื่องตัวใหม่ เพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆคอมเมนต์เข้ามานะบอกว่า เครื่อง ดังไหมนะเนี่ยไม่ดังนะครับเครื่องเงียบมากนะครับ ตัวนี้ขนาดเครื่องยนต์110 cc นะฮะ1ลูกสูบ2วาล์วขนาดลูกสูบอยู่ที่47 มิลนะช่วงชักนี่ 63.1 นะฮะ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้3ปี 30,000 กิโลเมตรนะหัวฉีด5ปี 50,000 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากนะครับลิตรหนึ่งนี่ขับได้ถึง 76.9 กิโลต่อลิตรนะครับ เติม 1.3 นี่ขับได้ถึง100 กิโลนะครับ ถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึง5ลิตรนะฮะถังใหญ่มากนะครับรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ 0921577129 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ไลน์นะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีแดงนะฮะจะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนสีแดงนี่สวยมากนะครับ อันนี้ก็คือราคาล่าสุดนะครับที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ 47,900 บาทนะครับพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะฮะจ่าย 48,000 นี่มีทอนนะครับเพราะว่าของเราขาย 47,900 บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะ หรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับผมสวัสดีครับ